เข้าสู่การท้องไตรมาสที่สาม โดยเฉพาะช่วงเดือนที่เจ็ดขึ้นไป ใกล้คลอดขึ้นมาทุกที อาการหลายอย่างอาจจะไม่ราบรื่น แม่ท้องต้องเจออะไรบ่อยบ้างมาดูกัน อาการเหนื่อยง่ายเมื่อครรภ์ใหญ่ขึ้น เกิดขึ้นเนื่องจากมดลูกขยายใหญ่ขึ้นตามขนาดตัวของเด็กที่เติบโตภายในครรภ์ค่ะ มดลูกจะดันกระเพาะอาหารและลำไส้ขึ้นข้างบน ส่งผลให้กระบังลมถูกดันสูงขึ้น นอกจากนั้นมดลูกยังดันผนังหน้าท้องให้ยื่นออกมา ทั้งกระบังลมและผนังหน้าท้องมีส่วนช่วยในการหายใจ จึงไม่แปลกใจเลยค่ะ ที่คุณแม่จะรู้สึกหายใจลำบากเมื่อครรภ์ใหญ่ขึ้น อาการเหนื่อยง่ายเมื่อครรภ์ใหญ่ขึ้น พบได้บ่อย เนื่องจากหัวใจต้องสูบฉีดเลือดเพิ่มมากขึ้น เลือดบางส่วนต้องไปเลี้ยงลูกในครรภ์ เลือดส่วนที่ไปเลี้ยงบริเวณขาจะไหลกลับสู่หัวใจลำบาก โดยเฉพาะเวลายืนหรือเดิน โดยส่วนตัวแล้วนะคะ นอกจากจะเหนื่อยเวลาเดิน แค่นั่งคุยอยู่เฉยๆ ก็ยังรู้สึกเหนื่อยแล้ว วิธีลดอาการเหนื่อยง่าย หากคุณแม่เดินแล้วเหนื่อยหรือเกิดอาการหายใจลำบาก ควรค่อยๆนั่งยองๆ โดยใช้มือใดมือหนึ่งเกาะเสาให้แน่น ควรสูดหายใจลึกๆให้เต็มปอด เลือดจะกลับสู่หัวใจมากขึ้น และเลือดบางส่วนจะไปเลี้ยงสมองมากขึ้นค่ะ ช่วยลดอาการเหนื่อยและหายใจลำบากได้ดี แนะนำเลยนะคะ ควรมียาดมติดกระเป๋าติดตัวไว้เลยก็ดีค่ะ อาการคนท้องหายใจไม่สะดวกในไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์ราวๆสัปดาห์ที่สามสิบเอ็ด มดลูกขยายใหญ่ขึ้นจนไปกดที่ปอดของคุณแม่ ทำให้ปอดขยายได้ไม่เต็มที่ คุณแม่จึงรู้สึกหายใจลำบากเหมือนกำลังวิ่งมาราธอน หรือกำลังเดินขึ้นบันไดอยู่นั่นเองค่ะ เมื่อไหร่ที่ต้องกังวล หากคุณแม่มีภาวะหายใจติดขัดรุนแรง จนริมฝีปากและปลายนิ้วซีด หรือเปลี่ยนเป็นสีม่วง หรือมีอาการเจ็บหน้าอก ชีพจรเต้นเร็ว หรือไออย่างต่อเนื่อง ควรรีบไปพบคุณหมอทันทีค่ะ ในกรณีที่คุณแม่ท้องเป็นโรคหอบหืด ควรอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิด เพื่อควบคุมไม่ให้อาการกำเริบระหว่างตั้งครรภ์ เนื่องจากหากเกิดภาวะหายใจติดขัดรุนแรง จะทำให้ออกซิเจนจากแม่ที่ส่งไปยังทารกในครรภ์ลดลง ทำให้ทารกขาดออกซิเจน ส่งผลต่อพัฒนาการของลูกน้อย ทารกอาจจะเจริญเติบโตช้าหรือตัวเล็กกว่าเกณฑ์ปกติ สำหรับคุณแม่ที่มีภาวะโลหิตจางหรือขาดธาตุเหล็ก ในเม็ดเลือดแดงจะมีฮีโมโกลบิน ที่นำออกซิเจนจากปอดไปเลี้ยงเซลล์และเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย และถ่ายออกซิเจนไปยังรก หากคุณแม่มีภาวะเลือดจางทำให้มีออกซิเจนในเลือดที่ไปเลี้ยงรกน้อย ซึ่งอาจเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะ อย่างไรก็ตาม คุณแม่ท้องสามารถป้องกันภาวะโลหิตจาง ได้ด้วยการรับประทานอาหารที่มีธาตุเหล็กสูง ทำอย่างไรเมื่อแม่ท้องหายใจไม่สะดวก หนึ่ง ยืดตัวให้ตรงเพื่อให้ปอดมีพื้นที่ในการหายใจ สอง ท่านอนคนท้อง ควรนอนตะแคงซ้าย จะทำให้มดลูกไม่กดทับเส้นเลือด ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายทำงานได้ดีค่ะ สาม เสื้อผ้าไม่รัด โดยเฉพาะเสื้อในและกางเกง ไม่ควรรัดเต้ารัดท้อง ข้อควรระวัง คุณแม่ท้องไม่ควรทำกิจกรรมที่ต้องออกแรงเยอะ หรือออกกำลังกายหนักเกินไป เพราะจะทำให้หายใจไม่ทัน อาการหายใจไม่สะดวกจะหายไปเมื่อไหร่ คุณแม่จะหายใจได้สะดวกขึ้นเมื่อทารกกลับหัวลงสู่อุ้งเชิงกราน ทำให้ปอดกลับมามีพื้นที่ในการหายใจดังเดิมค่ะ อาการอะไรบ้างที่ต้องรีบปรึกษาแพทย์ในไตรมาสที่สาม หนึ่ง มีไข้สูงไม่ทราบสาเหตุ สอง ปัสสาวะแสบขัดหรือเป็นเลือด สาม ปวดท้องน้อยรุนแรง สี่ เลือดออกทางช่องคลอด ซึ่งอาจเป็นอาการนำของการตกเลือดก่อนคลอด ห้า ทารกในครรภ์ดิ้นน้อยหรือไม่ดิ้น หก ตกขาวผิดปกติ มีกลิ่นเหม็นหรือคันช่องคลอด เจ็ด มีมูกเลือด มีน้ำเดิน แปด มีอาการของการเจ็บครรภ์คลอด คือ ท้องแข็งเป็นก้อน เป็นพักๆ ทุก สิบ นาที หรือน้อยกว่าการเจ็บครรภ์สม่ำเสมอ และถี่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงตอนนี้คุณแม่คนใหม่คงจะเตรียมตัวสำหรับการเข้าสู่ระยะคลอดได้อย่างเหมาะสม ไม่วิตกกังวลอีกต่อไป และสามารถผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ด้วยดีค่ะ สำหรับคลิปหน้าไม่อยากให้คุณแม่พลาดกับเรื่อง คนท้องกินยาอะไรได้บ้าง อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย